สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับมื้อนี้ผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับอ่ามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าครับยามมื้อแลง มื้อนี้ซอยจุครับ เดี๋ยวกะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราสิ เอาเอ่อขี้เพลี้ยมาอ่า ต้มหรือว่าไอ้เฮ็ดให้มันร้อนซะก่อนเฮ็ดให้มันสุกซะก่อนนะครับ ไฟแรงครับ นี่ครับ ขี้เพลี้ยครับ ไปซื้อมาใหม่ๆครับ เวลาผ่านไปสองนาทีครับขี้เพลี้ยเริ่มฟดขึ้นมาแล้วครับ นี่มันก็ที่สุกสุกพอดี โอเคครับปิดไฟ โอ้ย กลิ่นหอมไป สามบ้านแปดบ้านครับกลิ่นขี้เพลี้ย อืม กลิ่นอมตะครับ นี่หลังจากที่ต้มแล้วเราก็มาเทใส่ถ้วยครับ อ่ามื้อนี้สิเฮ็ด อ่าน้ำจิ้มซอยจุ แล้วก็ อ่าผ่าเนื้อครับมื้อนี้สิผ่าพร้อม นี่เอาใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ เมื่อกี้ต้มขี้เพลี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ บัดนี้ สิเฮ็ดน้ำจิ้ม จิ้มจุบัดนี้ ใส่เนื้อ โอ้ย แดงงามคัก พูนตับ สุดยอดดีๆครับ เดี๋ยวปรุง ปรุงน้ำจิ้มก่อนนะครับ ใส่ขี้เพลี้ยลงไปครับ อืม อืม <laughs> กินนี่สุดยอดอีหลี สามบาทแปดบาท ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ พริกป่นครับพริกป่นตำเองใหม่ๆหอม อืม อืม สุดยอดเลย ย่านอย่างเดียวย่านแต่มันไง มื้อนี้ ซอยจุ๊ จุเนื้อครับ ขม อ่า น้ำจิ้มขี้เพลี้ยนี่โอ้ยสุดยอด นี่โอ้อันนี้บ่แม่นน้ำตาลเด้อว่าได้หลง ของดีของดีแล้วก็ ใส่น้ำปลาไป ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง นี่ซอยหอมนำ มีแต่ของใหม่ๆครับมื้อนี้ครับ ผักก็หลายเนื้อก็งาม ใส่หอมลงไป นี่ นี่ นี่เพิ่นเอิ้นว่า น้ำจิ้มขี้เพลี้ยน้ำจิ้มขมๆ จิ้มกับเนื้อครับ ซอยจุ๊ จิ้มกัน อืมใส่ได้แล้ว ขมดี ของดีครับ นี่ ขี้เพลี้ยขี้เพลี้ยกะแท้ ดีกะแท้ ลองเนื้องามๆมันก่อน อืม สุดยอด ขาดอย่างหนึ่ง เทียม เทียมลืมลืมลืม ต้อง กินกับกระเทียม พริก พริกดิบอย่าลืม อันนี้ยังบ่ครบเด้อเนี่ยหัวแต่เพิ่งสิเริ่มเฮ็ดนะครับเพิ่งสิเริ่มเฮ็ด ยังเหลือ อ่า ผ้าอยู่ยังเหลือผ้าอันนี้ อันนี้เทสเบิ่งก่อน โอ้ย นี่ อืม ใส่พริกดิบอีก กระเทียมตามลงไป คลิปที่แล้ว <laughs> มีบางคนบอกว่า อ่า ผมเกิดมาก็เห็นโลดว่าซั่น แต่ <laughs> มันเป็นเรื่องตลกนะเพราะว่าอ่าเกิดได้ใหญ่มาพุ่นล่ะก็อ่า ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นพากินนะผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นพากิน แต่ว่า อ่า นี่ล่ะวิถีชีวิตของคนอีสานครับ อีสานในเมืองกรุง อ่า ครั้งก่อนก็เฮ็ดให้กินกันโดนแล้ว งั้น สามสี่ เดือนแล้ว ไปเที่ยวตลอด บ่ค่อยได้มีเวลานะครับ อืม บ่ค่อยได้มีเวลาแบบมาเฮ็ด คันซอยจั่งซี้นะครับ ส่วนมากสิไปเที่ยว ไปหม้องนั้นหม้องนี้ครับ อืม ตับ อืม เรียกว่าตับหวาน ตับสดสด อืม อืม สุดยอด ต้องตามแล้วก็พริก อืม กระเทียม เต็มที่เลย ยอด เพิ่นว่า กินคายเคียง กินแบบ มีความสุขนะครับ แซ่บอีหลี มาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่เนื้อสดแดงดีอีหลีครับ มื้อนี้ได้เนื้อแดงมาแบบว่างาม เนื้องามมื้อนี้ สุดยอด อืม อืม กินกับบักพริกดิบเนี่ย มันเข้ากัน ต่อ ต่อด้วยกระเทียม อืม สุดยอดอยู่ครับ ผักเขามีหลายอย่างครับ มะเขือ แตง พริก อืม มะเขือสีม่วงก็มี ใบผักชีฟันเลื่อย ถั่ว สลัด ไอ้ผักกาด โอ้ หลายผักแพรวก็มีครับ มื้อนี้สุดยอดอีหลี เนื้อก็แดงๆงามๆ กินกันไปเรื่อยๆครับ กินกันแบบมีความสุขนะครับ ลาง ลางคนก็ยังบ่ทันได้กินข้าวแลง ลางคนก็อาจสินอนฟังเสียงฝนอยู่ก็ได้มื้อนี้ โอ้ ฝนตกทั่วประเทศไทยเนาะ ก็เป็นห่วงกันครับ ก็ระมัดระวังในการเดินทางแล้วก็รักษาสุขภาพนำนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ ทิดนุ้ย กินซอยจุ๊นี่แซ่บหลายครับแล้วก็บรรยากาศแบบว่าอ่า มื้อเว้นนี่ฝนตกครับแล้วก็ นี่ได้ประมาณจากชั่วโมงนึงแล้วเช้ามาประมาณชั่วโมงนึงแล้วอากาศดี อากาศเย็นนะครับ อืมกิน ซอยจุแซ่บๆ ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับ เบิดคืน เดี๋ยวอาจเวลาผ่านไปก็จะ แค้นนะ มีน้ำเก๊กฮวยเก๊กหยังพร้อม <laughs> ไปเรื่อยๆครับ